สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดทรงผมนักเรียนเด้อพี่น้องเด้อรับชมกันเลยจ้ะ
ตัดผมผู้ใหญ่น่ะมาตัดผมเล็กน้อยเบิ่งพี่น้องเมื่อนี่ครับ โดยช่างย้อครับ ช่างย้อล่ะเบ๋อเอาลองมึงดู
อ่ะ มาชมเลยนี่ทรงนักเรียน
จาก
เก็บขอบ
เก็บขอบ
เก็บขอบก่อนจ้ะเดี๋ยวอ่า
อ่า
เก็บขอบเก็บขอบ
ช่างย้อว่ามากลายหัว
อ่า
ตัดเด็กนี่ครับมากลายไปเลย
อันนี้คือเก็บขอบเด้อเก็บขอบตัด ตัดตัดทั้งเทิงทั้งเทิง ทั้งเทิงเก็บขอบนะวิธีการตัดทรงนักเรียนจ้ะ อ่าเอาไปตัดให้ลูกให้หลานได้เลยจ้ะเด้อนี่แหละเบิ่งเบิ่งเอาเปิดดูในคลิปได้
เก็บขอบก่อนช่างย้อว่า
อ่าอันนี้เก็บขอบเนียนเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่
เก็บ ไถเลยบาทนี่
ไทยเลยบัดนี้
ข้างล่างก็จัดการเลยครับบาท
แต่แต่แต่สำหรับช่างที่เป็นแล้วก็ ไถเลยแต่อันนี้ก็คือว่าเราตามขั้นตอนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตามขั้นตอนทรงนักเรียนอ่า
ขั้นตอนการเรียนการสอนแบบนี้แม่นบ่ครับ แล้วการผู้ที่เป็นเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็ไถเลยพี่น้อง
ขั้นตอน จ้าปกติกับสิไทยเลยจ้ะบอบอไซวีคือกันจ้ะอ่ะ นี่คือทรงนักเรียนจ้ะทรงนักเรียนนี่คือขอบจะเนียนกลมกลืนเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า ขอบ เนียน กับมันเป็นขอบขั้นบันไดมันเป็นแบบใดจะสิสิให้เทียบความแตกต่างเด้อ อ่าเมื่อกี้เฮามาเบิ่งการใช้หวีรองเนาะจ้ะบัดนี้บ่ต้องใช้หวีรองเนาะบ่ต้องไถเลยจ้ะอันนี้ไถเลยบ่ต้องใช้หวีรอง แต่สำหรับคนที่บ่เป็นเวลาเขาไถมันก็จะเป็นขั้นแต่อันนี้สำหรับไม่ใช้หวีรองมันก็จะเนียนเนียนคือเก่า <laughs> คนบ่เป็นก็อาจสิเบิ่งยากเนาะจ้ะเนาะ
คน
เนี่ยการที่ว่าเป็นขอบมันจะเป็นแบบนี้อ่ะมันจะเป็น นี่ นี่ขอบเผอิญว่าขอบมันบ่เนียนมันก็สิเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือทรงนักเรียน
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสินะโม โอ้ลูกชายก็ได้เนาะ
ยกถุงโก้ไปแล้วลูกสาว
จกถุงโก้คนมาโก้ บอกสวัสดีกับบอกสวัสดีบัด
นี่ก็ ตัดผมทรงนักเรียนแล้วแต่แล้วแต่ใครถนัดนะจ๊ะนะก็เริ่มตรงใดก็ได้แล้วแต่ความถนัดแต่ก็ต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอย่างเป็นอย่างดีด้วยจ้ะ
ทั้งนี้มืดพี่น้อง ครับ อานะโม สวัสดีหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย โอ้ย ทำไมไปหลบอยู่มุมนั่นล่ะ นะโม โอ้โหบาดนี้เขาปลาเลยพี่น้องบาดนี้เอาบาดนี้ คุณ สวัสดีหน่อยพ่อบ้านน่ะ สวัสดีลุงป้าหน่อย
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาโรงเรียนเลย ขี่ลักขี่โกงแล้วบาดนี้ลูกชายก็ได้ บอกสวัสดีกับว่าสวัสดี
อ่ามานี่มา ตัดข้างบน ข้างบนวิธีการจับหวี ตัว ไปเลยนี่นะจะวาง
เป็นช่วงแล้วครับผมยาวบ่ได้ ผมยาวคู่กับ
นี่คือทรงนักเรียน
คู่กับเอา บัตเตอเลียนไถหัวรถพี่กายก็ได้ ลูกแม่ค้าอ้อย แม่ค้าอ้อยลาบอุบล
อ่ามาเบิ่งข้างบนกลายเป็นรูปเป็นทรงแล
อ๋อ้
ว
กลายเป็นรูปเป็นทรงนะครับคุณ ตัด ตัดเด็ก รูปรอได้ครับพี่กายน้องน้ำโมเนี่ยรูปรอได้ใหญ่มากเนี่ย แต่ปิดเทอมยังเนาะน้องกาย หืม
ปิดหรือยัง
แต่ปิดเทอมยังครับ
ได้สอบแล้ว
ใกล้สอบแล้วยังไม่สอบบ่ จำเมื่อสอบได้บ่เนาะนักเรียนก็ได้เนาะข้าจะเรียนโทรศัพท์ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสอบ
อ่า เก็บความละเอียดอีกหน่อยนึงชิ
เก็บความละเอียดให้พี่กายหน่อยโอ้ยรูปหล่อพี่กายเนี่ย แสงเดียวใส่แว่นนะพี่น้องเป็นตัดแว่นทมแล้วเพิ่งใส่แว่นละบัด
ไอเกงสีตา
เล่นโทรศัพท์หลายบ่ <laughs> บ่เล่นโทรศัพท์หลายคนบ่ ก็เลยใส่แว่นตา
อยู่เฉย
ตะกี้บ่ใส่เลยพี่น้อง กับลูกหลานอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมยาวแล้วคู่อะไรมาตัด อ่าเรียบร้อยไปแล้วเอ้าอยากออกกล้องเหรอวะครับนี่โอ้ ส่งนักเรียนพี่กายไปประทานลูกกับพี่กายดู เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่ง
อ่า เรียนเรียบร้อย
ส่วนนักเรียนเรียบร้อยสร้างย่อมักลาย ตัดง่ายตัดเร็วตัดแล้วเร็วพร้อม โอ้ บาดอยากออกกล้องน้ำเบ้อบาดเนี่ยสวัสดีครับหน่อยดิเร็วเร็วสวัสดีครับให้อ่าสวัสดีครับลุงป้าหน่อยครับอ่าดูดูดูอ่าสวัสดีสวัสดีเสร็จแล้วจะจบคลิปแล้ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับโอ้กราบเลยพี่น้อง
สวัสดี
โอ้ยังเป็นอารมณ์ดีคุณกราบแล้วคุณ
อ่า
อ่าเสร็จแล้วตอนจบคลิปครับ พี่กายพี่กายฝากช่องหน่อย
กดอะไรนะ
กดอะไรนะครับ นะโม Channel ครับ
กดติดตามให้นะโม
โอ้ยลูกชายก็จำซองไปขอบคุณครับเลยอ้าวทีเดียวขอบคุณครับแล้วทุกคนเร็วอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อครับบ๊ายบายครับจำซ่องเจ้าของกับไรลูกชาย